อย่าลืมกดติดตามและก็กดรูปกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ทางร้านพระบ้านพระบูชาเป็นคลิปเปิดแบ่งปันเหรียญรุ่นคงกระพันวาระเก้ารอบรุ่นแรก หลวงปู่คีบธีรปัญโญวัดป่าสุทธาวาสจังหวัดนครพนมคลิปก่อนหน้านี้เราเป็นคลิปเปิดสั่งจองไปแล้วนะครับ รายละเอียดการปลุกเสกเราแจ้งไว้ที่คลิปเปิดสั่งจองแล้ว สำหรับคลิปนี้เราจะมาเปิดลังเพื่อคละเนื้อกันนะครับ รุ่นนี้สถาบัน เอ ซี ไอ นะครับป๋องสุพรรณการันตีรับรองนะครับ เหรียญคงกระพัน วาระเก้ารอบรุ่นแรก อันนี้จะเป็น เหรียญแช่น้ำมนต์นะครับ เดี๋ยวให้ดู เหรียญแช่น้ำมนต์ มีฝังพลอย ฝังพลอยตรงสังกติหนึ่งเม็ดนะพลอยแดง สวยงามมากนะครับ เนื้อเขาจะเป็นเนื้อสัตตะเถื่อนฝังพลอยสังกติหนึ่งเม็ด จัดสร้างห้าสิบเหรียญ ถ้าใครจะเอาเหรียญแช่น้ำมนต์เหรียญนี้นะครับผมเปิดไว้ที่ห้าร้อยบาทนะเหรียญนี้ ฝังพลอยแดงเป็นเหรียญแช่น้ำมนต์นะครับ ห้าร้อยบาทถ้าใครอยากได้นะครับเหรียญนี้ อันนี้ก็เป็นเหรียญแช่น้ำมนต์เหมือนกันนะครับ เป็นเหรียญแช่น้ำมนต์เป็นรายการที่สองเนื้อชนวนเถื่อน เจาะห่วงใส่ห่วงสร้างห้าสิบเหรียญ เหรียญละห้าร้อยบาทเหมือนกันถ้าใครจะเอา สวยงามนะครับ เป็นเหรียญเจาะห่วง เป็นเหรียญแช่น้ำมนต์ เนื้อชนวนเถื่อน เหรียญละห้าร้อยบาทนะครับ ส่วนอีกสองเหรียญเนี่ยจะเป็น รายการแจกทานนะครับ สองเหรียญนี้แจกทาน ถ้าใครจะเอานะครับ เหรียญแจกทานนะสี่ร้อยห้าสิบบาท เป็นเนื้อทองแดงนะครับ เหรียญแจกทานมีแค่สองเหรียญ ยังอยู่ในซีนเดิมผมจะไม่แกะนะครับเหรียญแจกทาน เหรียญละสี่ร้อยห้าสิบบาท อันนี้จะเป็นสมณคุณยกลังนะครับ แถมยกลัง ถ้าคุณเช่า หนึ่งลังอ่ะถึงจะได้หนึ่งเหรียญนะ สมณคุณยกลังนะครับ เป็นเนื้อนวะ เนื้อนวะนะครับ ถ้าใครต้องการเหรียญละ หนึ่งพัน บาท เนื้อนวะมีแค่เหรียญเดียวนะครับ เช่าพระหนึ่งร้อยเหรียญถึงจะได้หนึ่งเหรียญนี้นะครับ สมณคุณแถมยกลัง ถ้าใครต้องการนะครับ หนึ่งพัน บาท เป็นเนื้อนวะ กล่องทำมาสวยมากนะครับ ในหนึ่งลังนี้ก็จะมีจำนวนอยู่หนึ่งร้อยลุ้น เขาจะมีให้ลุ้นเนื้อเงินอยู่จำนวนสี่เหรียญ เนื้อนวะ เนื้อนวะนี่หกเหรียญ รวมทั้งหมดการันตีในลังเนี่ย เนื้อเงินสี่นวะหก รวมเป็นสิบเหรียญ ถือว่าเยอะมาก กล่องสวยมาก เป็นกล่องกระดาษสวยมาก แต่ดูเขาไม่ได้มีรัดหนังยางมานะครับ ไม่มีรัดหนังยางมา เดี๋ยวเราจะมาเทเพื่อคละเนื้อกันเลยนะครับ มีเนื้อให้เราได้ลุ้นมากถึงประมาณสิบแปดเนื้อนะครับหนึ่งร้อยรายการ อันนี้ใบรายการ ใบรายการมีถึง หนึ่งร้อย รายการนะครับถือว่าเยอะมากได้ไม่ซ้ำกันนะครับ อ๋อเขามี รัดใบ รับรอง certificate มาด้วย มีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ มีสี่ใบ อ๋อมีรัดมา รัดมาห้าองค์ สี่ใบนี้น่าจะเป็นเนื้อเงิน แล้วก็รัดมาหนึ่งองค์ ให้เดี๋ยวดูใบรายการแป๊บนะครับ อ๋อเขาจะมี เอ ซี ไอ ให้ในรายการที่หนึ่งรายการที่สองรายการที่สาม มีบัตรรับประกันให้นะครับหนึ่ง สอง สาม แล้วก็รายการที่หนึ่งร้อยหนึ่ง ถ้าใครได้นะครับรายการที่หนึ่ง สอง สามและรายการที่หนึ่งร้อยหนึ่งอ่ะ ติดต่อมารับ บัตรรับประกันอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่ามันเป็นรายการลุ้นเราไม่รู้ว่าใครจะไปสุ่มจับเจอนะครับ เพราะเราจะ เอาหนังยางออกเลยนะครับ เราจะค้าไปเลยเราจะเอาบัตรออกก่อน เอาบัตรเอาไว้ก่อนนะครับใครได้ ใครสุ่ม สุ่มแล้วเจอนะครับ สองใบ สามใบ สี่ใบ มีใบรับประกันอยู่สี่ใบ ของสถาบัน เอ ซี ไอ นะครับป๋องสุพรรณการันตี เก็บไว้ก่อนนะครับถ้าใครสุ่มเจอก็ ทักมาหาอีกทีหนึ่งนะครับผมส่งให้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาคะกันก่อนนะครับ กล่องค่อนข้างจะใหญ่ เหรียญคงกระพันนะครับ เหรียญนี้สวยมาก สถาบัน เอ ซี ไอ ของป๋องสุพรรณการันตีรับรองนะครับ เดี๋ยวตอนท้ายคลิป จะลองสุ่ม สุ่มเปิดให้ชมสัก สององค์แล้วกันเนาะเป็นตัวอย่าง ปลุกเสกหลักๆก็หลวงปู่คีบนะครับแล้วก็มีพระมหาเฮง มาร่วมปลุกเสกด้วยนะครับปลุกเสกไปเมื่อวันที่สามสิบกันยายนที่ผ่านมาเองนะครับ แล้วสร้างน้อยด้วยก็คือห้าสิบลังจำนวนแค่ ห้าพัน เหรียญสร้างไม่เยอะ วาระเก้ารอบรุ่นแรกนะครับอายุหนึ่งร้อยแปดปี เหรียญคงกระพัน เป็นเหรียญยอดนิยมอยู่แล้วนะครับ เราเปิดให้บูชาอยู่ที่รุ่นละสี่ร้อยบาทถ้าใครเอาสามรุ่น คิดอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท จัดส่งฟรีแบบเก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะครับ หรือถ้าใครสะดวกโอนก็โอนได้แล้วแต่ เดี๋ยวเราจะลองสุ่ม สุ่มแกะให้ได้ชมกัน สุ่มอันไหนดีเนาะ อืม ลองอันนี้ดูกัน เจอ นวะ ลงแกแดง เดี๋ยวจะให้ชมตอนท้ายคลิปนะครับ ให้ดูแค่นี้ก่อน หนึ่งลุ้นละ เอาลุ้นที่สองอันไหนดีอันนี้แล้วกัน มาลุ้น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  เนื้ออะไรเนื้ออะไร เป็นเนื้อสัตตะรายการที่สิบเอ็ดนะครับ เดี๋ยวให้ชมตอนท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสองรุ่นที่เราสุ่มมากันนะครับ กล่องกระดาษเป็นแบบนี้นะครับสวยมากเลย เหรียญรุ่นคงกระพันหลวงปู่คีบธีรปัญโยวัดป่าสุทาวาส สถาบัน เอ ซี ไอ รับรองนะครับ ช่างสาวลงยานะครับ ด้านหลังก็จะมีคาถาด้วย คาถาคงกระพัน จะมีอยู่ทุกกล่อง สำหรับเหรียญนี้จะเป็น รายการที่ สิบเอ็ด เนื้อสัตตะผิวโบราณ ลงยาแดง ลงยาจีวร หลังพื้นลงยาแดงสร้าง ห้าสิบ เหรียญ เนื้อสัตตะนะครับ ลงยาแดงสวยงามมาก เป็นเหรียญรูปทรงไข่ ก็จะมีรูปหลวงปู่คีบ ครึ่งองค์อยู่ตรงกลาง ด้านบนจะเขียนว่าคงกระพันเป็นชื่อรุ่น ด้านล่างเขียนว่าหลวงปู่คีบธีรปัญโย เหรียญนี้ก็จะมีลงยาจีวร ลงยาพื้นสีแดง ลงยาคุ้ยพื้นสีแดงในสวยงามอยู่แล้วนะครับ อันนี้คือด้านหน้าเหรียญ ด้านหลังจะเขียนว่าวาระเก้ารอบ พระครูวินัยทรคีบ ตรงกลางก็จะเป็นยัน เป็นยันเกี่ยวกับมหาคงกระพันนะครับ เป็นยันคงกระพัน ด้านล่างจะเขียนว่าวัดป่าสุทาวาส อำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนม มีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดอยู่ด้วยนะครับ ด้านหลังก็ลงยาคุ้ยพื้นสีแดงสวยงาม ลงยาทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ ถ้าใครอยากได้เหรียญตัวอย่างอันนี้นะครับ ลงยาหน้าหลัง ถ้าลุ้นปกติเราอยู่ที่ลุ้นละสี่ร้อย อันนี้ลงยาหน้าหลัง ถ้าใครจะเอาเหรียญตัวอย่างนะครับ อยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ สำหรับเหรียญนี้ สี่ร้อยห้าสิบ บาท ถ้าใครจะเอา เป็นเนื้อสัตตะลงยาแดงทั้งหน้าและหลังเลย เป็นรายการที่หกเนื้อนวะลงยาแดงลงยาจีวร จัดสร้างห้าสิบเหรียญ เนื้อนวะลงยาแดงนะครับ ลงยาคุ้ยพื้นด้านหน้าน่ะสีแดงลงยาจีวร เป็นเนื้อนวะ ด้านหน้าเหรียญ ด้านหลังเหรียญ ต่อโค้ดนวะอยู่ตรงนี้นะครับ เลขโค้ดหนึ่งหก เนื้อนวะถ้าใครจะเอานะครับ เปิดอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับ เหรียญนี้ เนื้อนวะ แต่ถ้ารายการลุ้นลุ้นละสี่ร้อยนะครับ เนื้อนวะ เหรียญตัวอย่างนะครับ ถ้าใครจะเอาเหรียญนี้เนื้อนวะ หนึ่งพัน บาท ถ้าหากใครสนใจติดต่อเบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม เก้า สี่ เก้า สอง สี่ ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม เก้า สี่ เก้า สอง สี่ หรือว่า ไลน์ ไอ ดี เป็น ไลน์ แอด แอท พี บี พี บี สี่ สอง แปด เก้า แอท พี บี พี บี สี่ สอง แปด เก้า ถ้าใครแอด ไลน์ แอดไม่เป็นให้สแกน คิว อาร์ Code ตัวหน้าจอนี้ พอสแกน คิว อาร์ Code มันจะขึ้นลิงก์ให้กดไปตามลิงก์ ลิงก์จะพาไปที่ ไลน์ แอดของร้านพระบ้านพระบูชาให้กดเพิ่มเพื่อน แล้วสามารถที่จะพูดคุยสั่งจองทาง ไลน์ แอดได้เลยง่ายทีเดียว ช่วงเวลาในการติดต่อที่สะดวกโทรได้ตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง สี่ทุ่ม โทรได้ทุกวันไม่มีวันหยุด และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของช่องพระบ้านพระบูชาไว้ กดติดตามแล้วก็กดรูปกระดิ่ง รูปกระดิ่งจะเป็นการแจ้งเตือนเวลามีคลิปพระใหม่ๆลงไปแล้วจะเห็นก่อนใครๆ อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ